สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกคนเจอหน้าคุณครูแคทรู้เลยใช่ไหมคะว่าเราอยู่ในชั่วโมงเรียนอะไร ซึ่งเราก็อยู่ในชั่วโมงเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้คุณครูแคทจะมาสอนเรื่องสมบัติของวัสดุนะคะแต่จะมีหัวข้อย่อยอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ สมบัติของวัสดุนะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อย่อยนะคะก็คือสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะว่ามีวัสดุใดบ้างที่ดูดซับน้ำและวัสดุใดบ้างที่ไม่ดูดซับน้ำนะคะวันนี้เราจะไปเรียนกันค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ สมบัติของวัสดุนะคะวัสดุรอบตัวเรานะคะมีสมบัติบางประการนะคะเหมือนกันบางประการแตกต่างกันนะคะการเลือกใช้วัสดุนะคะมาทำสิ่งของต่างๆต้องพิจารณาจากสมบัตินะคะของวัสดุนั้นเพื่อใช้งานได้อย่างเหมาะสมและปลอดภัยนะคะนอกจากนี้นะคะความร้อนนะคะอาจทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและสมบัติได้ใช่ไหมคะเด็กๆสมบัติการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะวัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำที่แตกต่างกัน วัสดุบางชนิดเช่นผ้า กระดาษชำระนะคะสามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้เรียกว่ามีสมบัติในการดูดซับน้ำส่วนวัสดุบางชนิดนะคะเช่นแผ่นยางพลาสติกไม่สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อวัสดุได้เรียกว่าไม่มีสมบัติในการดูดซับน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ วัสดุแต่ละชนิดนะคะมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกันจึงนำไปใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันนะคะเช่นผ้าที่ดูดซับน้ำได้มากนะคะก็เอาไปใช้ ทำผ้าเช็ดตัว เพราะว่าเราอาบน้ำมาแล้วตัวเราก็จะเปียกใช่ไหมคะเหมือนเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้ว เราก็ต้องเช็ดตัวนะคะสิ่งที่เรานำมาเช็ดตัวนั่นก็คือผ้านะคะ เพราะว่าผ้านั้นดูดซับน้ำได้ดีนะคะเราจึงนำผ้านั้นมาทำผ้าเช็ดตัวนะคะและอีกอย่างนะคะพลาสติก ซึ่งไม่ดูดซับน้ำนะคะเราก็เอามาทำร่มเอามาทำเสื้อกันฝนเพื่อไม่ให้ตัวของเราเองนั้นโดนฝนหรือว่าเปียกนั่นเองค่ะเด็กๆนอกจากผ้าแล้วมีอะไรอีกคะกระดาษใช่ไหมคะสมมติว่าเด็กๆทำน้ำหกใช่ไหมลูกเด็กๆก็เอากระดาษทิชชู่ใช่ไหมลูก เอามาซับน้ำที่มันหกใช่ไหมคะน้ำของเราก็จะแห้งใช่ไหมคะ และสมบัติต่อมานะคะนั่นก็คือร่มใช่ไหมคะใช้อะไรลูกทำ ใช้พลาสติกนะคะเพราะว่าพลาสติกนั้นไม่ดูดซับน้ำนะคะจึงนำมาใช้ทำร่มได้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างของวัสดุที่ไม่ดูดซับน้ำนะคะก็จะมีพลาสติกเห็นไหมคะก็เอาไปทำรูปเมื่อกี้เนาะแล้วก็มีฟอยล์เด็กๆรู้จักฟอยล์ไหมลูกจะเป็นสีเงินเงินนะลูกเอาไว้ห่อกับข้าวก็ได้ใช่ไหมคะหรือว่าเอาไว้ห่อปลาที่เราจะเอาไปเผาเห็นไหมคะ ที่ร้านขายปลาเผาแล้วก็ยางเห็นไหมคะมาทำถุงมือยางนะคะแล้วก็โลหะ แล้วก็กระจกไม่ว่าจะเป็นกระจกบ้านกระจกแต่งตัวกระจกรถ อันนี้ก็สามารถนำเอามา ประดิษฐ์เป็นของใช้ได้นะคะเพราะว่า มีคุณสมบัติไม่ดูดซับน้ำนะคะ เอาละค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ถึงสมบัติของการดูดน้ำของวัสดุแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะเอาแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆคนไหนที่ยังไม่มี แบบฝึกหัดนะคะอยู่กับตัวเองนะคะให้ลุกขึ้นไปหยิบนะคะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่มีแบบฝึกหัดนะคะอยู่ตรงหน้าตัวเองแล้วก็ให้แสดงความเป็นเจ้าของโดยการเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูแคทจะได้ให้คะแนนถูก แบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้เราก็จะมาทำเกี่ยวกับเรื่องการจำแนกสมบัติของการดูดน้ำของวัสดุนะคะ ครูแคทก็จะมี ตัวอย่างวัสดุให้นะคะแล้วให้เด็กๆนะคะแยกนะคะว่าวัสดุที่คุณครูแคทยกตัวอย่างให้นั้นเป็นวัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้หรือว่าเป็นวัสดุที่ ดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ วัสดุที่คุณครูแคทยกตัวอย่างให้นะคะก็จะมียางลบ ฟองน้ำ หม้อ กระเบื้อง ถุงเท้า กระจก สำลี หนังสือ ลูกโป่งขวดแก้ว ร่ม ตุ๊กตาหมี ดินสอ กระดาษทิชชู่ เราจะทำไปพร้อมๆกันเนาะ ยางลบนะคะอันแรกยางลบดูดซับน้ำได้หรือไม่ได้คะ ยางลบ ไม่ได้นะคะ แล้วอะไรคะ ฟองน้ำได้ไหมลูก ได้นะคะให้เด็กๆนะคะ นำนะคะตัวอย่างที่ครูแคท ยกให้นะคะไปเขียนลงในเจ้ากบเนาะ กบตัวแรกนะคะก็จะเป็น วัสดุที่สามารถดูดซับน้ำได้เจ้ากบตัวที่สองนะคะก็จะเป็น วัสดุที่ดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ ต่อค่ะ หม้อดูดซับน้ำได้หรือไม่ได้คะ ไม่ได้นะคะกระเบื้องล่ะคะ กระเบื้องก็ไม่ได้ถุงเท้าล่ะคะถุงเท้าทำจากอะไรทำจากผ้าใช่ไหมฉะนั้นถุงเท้าจึงดูดซับน้ำได้ กระจกล่ะคะ ไม่ได้เนาะสำลีล่ะ ได้หนังสือก็ได้ใช่ไหมคะลูกโป่งดูดซับน้ำได้หรือเปล่า ไม่ได้ ขวดแก้วล่ะคะ ก็ไม่ได้เหมือนกันร่มล่ะคะ ดูดซับน้ำไม่ได้ ตุ๊กตาหมี ดูดซับน้ำได้นะคะดินสอล่ะคะ ไม่ได้นะคะ กระดาษทิชชู่ ได้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เด็กๆนะคะ นำนะคะวัสดุที่ครูแคทยกตัวอย่างนี้นำลงมาจำแนกนะคะ ก็จะเป็น กบเจ้าตัวแรกเนาะก็จะเป็นวัสดุที่ดูดซับน้ำได้นะคะก็จะมีดังนี้ใช่ไหมลูก ก็จะมีสำลีเนาะฟองน้ำถุงเท้าหนังสือตุ๊กตาหมีกระดาษทิชชู่ แล้วก็วัสดุที่ สามารถ ดูดซับน้ำไม่ได้เนาะ โทษทีวัสดุที่ดูดซับน้ำไม่ได้นะคะ ก็จะมี ยางลบหม้อกระเบื้องกระจกลูกโป่งขวดแก้วร่มแล้วก็ดินสอ ให้เด็กๆนะคะเขียนให้เรียบร้อยนะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ และเมื่อทำนะคะแบบฝึกหัดนะคะแผ่นนี้เสร็จนะคะให้ทำต่อเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องเดียวกันเนาะให้เด็กๆนะคะ นำ แบบฝึกหัดแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขียนชื่อสกุลให้เรียบร้อย ชั้นเลขที่นะคะ ให้เรียบร้อยเลยเนาะ ทำไมคุณครูแคทให้ทำแบบฝึกหัด2แผ่นเลย เพราะว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ไม่ลืมเนาะและก็ เป็นแบบฝึกหัดที่ง่ายมากๆใช่ไหมคะ ให้เด็กๆนะคะ ดูนะคะ วัสดุตัวอย่างทั้งหมด10ตัวอย่างนะคะ แล้วมาดูว่า เป็นวัสดุที่ดูดซับน้ำได้หรือไม่ดูดซับน้ำได้นะคะ เหมือนเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เราใช้เขียนนะคะ แต่แผ่นนี้นะคะ ให้เด็กใช้เครื่องหมาย ถูกนะคะ ว่า วัสดุนั้นๆนะคะ สามารถดูดซับน้ำได้หรือไม่ดูดซับน้ำมาดูค่ะ ข้อ1นะคะ เทียนไขสามารถดูดซับน้ำหรือไม่ดูดซับน้ำคะ ตอบพร้อมกันสิ ไม่ดูดซับน้ำนะคะ ข้อ2ฟองน้ำ ดูดหรือไม่ดูดคะ ดูดซับน้ำเนาะ ข้อ3กระดาษล่ะคะ ดูดซับน้ำ ข้อ4รองเท้ายาง ถูกต้องค่ะ ไม่ดูดซับน้ำ ข้อ5กระดาษทิชชู่ ดูดซับน้ำหรือไม่ดูดคะ ดูดซับน้ำนะคะ และข้อ6เสื้อกันฝน ดูดหรือไม่ดูด ไม่ดูดซับน้ำนะคะ เก้าอี้ล่ะ ข้อ7เก้าอี้ดูดซับน้ำหรือไม่ดูดคะ ไม่ดูดซับน้ำ ร่มล่ะคะ ก็ไม่ดูดซับน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ ตะปู ตะปูก็เช่นกันนะคะ ไม่ดูดซับน้ำ ส่วนหมอนล่ะคะ ที่เราใช้นอนทุกคืนนะคะ ก็คือ ดูดซับน้ำ เห็นไหมคะว่าง่ายนิดเดียวเลย เอาละค่ะวันนี้นะคะครูแคทก็ได้สอนเกี่ยวกับเรื่องสมบัติการดูดน้ำของวัสดุ เด็กๆก็ได้รู้แล้วเนาะว่าวัสดุใดบ้างที่สามารถดูดซับน้ำได้ วัสดุใดบ้างที่สามารถดูดซับน้ำไม่ได้แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เลือกใช้วัสดุให้ถูกต้องและเหมาะสมเกี่ยวกับการใช้งานนะคะ เลือกให้ถูกต้องนะคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะครูแคทก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบ๊ายบาย